พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร เที่ยวชุมชนยลวิถี มหาสารคาม ชุมชนคุณธรรมวัดพุทธวนาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดป่าวังน้ำเย็น สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม มีร่องรอยทางโบราณคดีตั้งอยู่บนแอ่งโคราช ซึ่งเป็นบริเวณที่มีชุมชนมนุษย์เป็นหมู่บ้านยาวนานสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราว 5,000 ปีมาแล้ว ตั้งแต่สมัยทวารวดี ชัยวรมันล้านช้าง มีหลักฐานการอยู่อาศัยของผู้คนมาตั้งแต่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 16 โดยพบฐานศิลาแลงและการเรียงก้อนศิลาแลงเป็นผนังขึ้น ซึ่งร่องรอยหลักฐานนี้มีความเชื่อมโยงกับแหล่งโบราณสถานใกล้เคียงได้แก่ ปราสาทกู่แก้ว หรือกู่คูขาด จังหวัดมหาสารคาม จากหลักฐานดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าบริเวณพื้นที่ตำบลเกิ้งมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยอย่างน้อยก็ตั้งแต่ประมาณ 1,600 ปีมาแล้วในยุควัฒนธรรมเขมรโบราณ และต่อมาเมื่อวัฒนธรรมเขมรโบราณจางหายไป ก็ได้มีกลุ่มคนชาวญ้อในวัฒนธรรมไทยลาว จากพื้นที่เมืองคำเกิดในฝั่งประเทศลาว ได้เคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งชุมชนอยู่อาศัยในพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำชี เมื่อปีพุทธศักราช 2388 และได้มีตราตั้งขึ้นเป็นเมืองท่าขอนยาง ปัจจุบันคือพื้นที่ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งต่อมาชุมชนนี้ได้มีการขยายพื้นที่ไปสู่บริเวณชุมชนเกิ้งในปัจจุบัน และที่ตั้งของชุมชนคุณธรรมวัดพุทธวนาราม มีวัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นเป็นวัดที่ได้รับการโหวตจากประชาชนทั่วประเทศ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนแห่งใหม่ Unseen New Chapters 1 ใน 25 แห่งของประเทศ และเป็น 1 ใน 5 ของภาคอีสาน ที่ประชาชนโหวตผ่านเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นวัดที่ก่อสร้างโดยใช้ไม้เป็นองค์ประกอบหลักในการก่อสร้าง ได้แก่ ไม้ตะเคียนทอง โดดเด่นด้วยศาลาการประเรียนหลังใหญ่ที่ใช้เสาไม้ถึง 112 ต้น จัดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องที่สร้างจากทองคำบริสุทธิ์ถึง 3 องค์ น้ำหนักกว่า 12 กิโลกรัม รวมถึงพระอุโบสถขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เสาสร้างด้วยไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง ซึ่งวัดจะนำออกแห่รอบเมืองในงานทอดกฐินเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา โดยมีผู้นำจิตวิญญาณคือพระวชิรญาณวิสิทธิ์ เจ้าคุณสุริยัน โฆสปัญโญ ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนยังสามารถเยี่ยมชมศูนย์จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจากตลาดชุมชนชื่อว่าตลาดหน้าวัง มีร้านค้าชุมชน สินค้าชุมชน อาหาร พื้นที่พักผ่อน จุดถ่ายภาพ จุดเช็คอิน การท่องเที่ยวทางธรรมชาติ พายเรือชมวิวธรรมชาติ ณ สวนวลัยรุกขเวช มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชมศิลปการแสดงหมอลำกลอนพื้นบ้าน ดนตรีพื้นบ้านเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้แก่ ตะกร้าผักตบชวาเสื่อกกผ้าขาวม้าและมาลัยกร โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนสวรรค์ และกลุ่มสตรีแม่บ้านหาดเจ้าสำราญบ้านวังยาว ชิมช็อปอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน สะอาดถูกสุขลักษณะและมีร้านอาหารจำหน่ายอาหาร ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมารับประทานได้ตลอด มีนักเล่าเรื่องที่คอยอำนวยความสะดวกถ่ายทอดเรื่องราวในการนำเที่ยวสถานที่ต่างๆ ภายในชุมชนโดยนักเล่าเรื่องจากชุมชน นิสิตนักศึกษา มีระบบการสื่อสารประชาสัมพันธ์แก่นักท่องเที่ยวผ่านศูนย์กระจายข่าวจุดประชาสัมพันธ์ตลอดเวลา พร้อมทั้งมีบุคลากรอาสาสมัครของวัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น คอยอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวก ง่ายต่อการเข้าถึง และมีบริการรถรับจ้าง รถสาธารณะบริการในชุมชน มีป้ายบอกทาง และป้ายแจ้งกฎระเบียบภายในบริเวณชุมชนคุณธรรมวัดพุทธวนารามได้ชัดเจน อีกทั้งระบบรักษาความปลอดภัย จุดประชาสัมพันธ์ จุดปฐมพยาบาล จุดอำนวยความสะดวกห้องน้ำสะอาด และมีโรงแรมโฮมสเตย์ที่มีความสะอาดคุ้มค่าคุ้มราคาที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีธรรมชาติและโบราณสถานที่มีเสน่ห์สร้างความประทับใจได้แก่ สวนวลัยรุกขเวชมหาสารคาม อุทยานมัจฉาโขงกุดหวาย สวนสาธารณะสวนสัตว์และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ วัดวังยาวารี วัดป่าอาศิราวาสเกาะเกิ้ง หรือวัดป่าเกาะเกิ้ง อุทยานวังมัจฉา พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัดมหาชัย พระอารามหลวง บ้านหม้อ กูมหาธาตุ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมในระยะทางใกล้ๆ ณ ปัจจุบันนี้ชุมชนคุณธรรมวัดพุทธวนารามมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมมิได้ขาดและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดีย และจากการถ่ายทอดเป็นบทเพลงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงจำนวนมากได้ประพันธ์ขึ้นเกี่ยวกับวัดป่าวังน้ำเย็น สมกับเป็นชุมชนที่มีสิ่งสวยงามชุ่มชื่นใจแก่ผู้มาเยือน ดินแดนตักศิลานครแห่งนี้ที่พร้อมต้อนรับและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน